อยากแซวเขาแต่ใจไม่ถึงลงคลิปได้แค่วันเดียว ลบทิ้งซะงั้น Apple ได้ปล่อยคลิปโฆษณาวิธีการอ้อนพ่อแม่ให้ซื้อ Mac โดยเนื้อหาเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบจิกกัดฝั่ง PC Notebook Windows นะครับ ประมาณว่าทั้งเครื่องหนักแบตหมดไวต้องซื้อโปรแกรมซื้อสแกนไวรัสอะไรเพิ่มต่างๆ นานา ที่สำคัญฝั่ง PC นี่เนี่ยเจอปัญหาจอฟ้าด้วยนะ
What am I gonna do? I'm just kidding.
แต่ถ้าเปลี่ยนมาใช้ Mac นี้เนี่ยจ่ายแค่ 899 เหรียญหรือประมาณ 30,000 บาท ปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลย ยังไม่พอ Apple เนี่ยยังจริงจังถึงขนาดปล่อยสไลด์ 81 หน้าในการอ้อนพ่อแม่ให้ซื้อ Mac นะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Apple เนี่ยได้ลบคลิปโฆษณาของตัวเองออก ก่อนหน้านี้เนี่ย Apple ก็เคยลบคลิปโฆษณาที่เอาอุปกรณ์สร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยมาบดอัดจนกลายเป็น iPad นะ ดูแล้วเหมือนเป็นการทำลายจิตวิญญาณของนักสร้างสรรค์กับอีกโฆษณาหนึ่งนะครับ The Underdog Out of Office ที่ถ่ายทำในประเทศไทย แต่กลับโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยว่าเป็นการเหยียดประเทศไทยนะแล้วก็ Apple เนี่ยได้ออกมาขอโทษในกรณีนี้ด้วย หวังว่า Apple เนี่ยจะไม่ลบโฆษณาอะไรอีกเป็นครั้งที่ 4 นะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ถ้าชอบเรื่องคอมอย่าลืมฝากกดติดตามคอมคร้าบ